มื้อนี้พามารับชมการออกแบบสวนผสมผสานไร่ดวงดาวครับผม แบ่งพื้นที่บางส่วนสร้างที่อยู่อาศัยครับผม มีที่อยู่แล้ว คนเราต้องกิน เราก็ต้องทำแหล่งอาหารครับผม โดยการขุดสระครับ เลี้ยงกุ้งหอยปูปลาน้ำเต้า เฮ้ย กุ้งหอยปูปลานะครับผม เพื่อเป็นแหล่งอาหารนะครับ แบ่งพื้นที่บางส่วนนะครับ ทำนา เก็บข้าวไว้กินตลอดปีครับผม เลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์กินพืช เพื่อเราจะบ่ได้มีค่าใช้จ่ายด้านหัวอาหาร ในช่วงแรกๆ ที่เรายังบ่มีการสร้างรายได้นะครับ เลี้ยงหมู เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เพื่อจะให้กินอาหารหรือวัชพืชที่เรากำจัดออกจากสวนเรา แล้วเราจะนำขี้ของสัตว์ที่กินพืชของเราไปเป็นปุ๋ย โดยบ่มีค่าใช้จ่ายเรื่องปุ๋ยครับผม แบ่งพื้นที่บางส่วนทำแปลงผัก เพื่อเราจะปลูกไว้กินไว้ขายบริโภคในครัวเรือนของเราครับผม ปลูกไม้ผลผสมผสาน ลำไย กล้วย น้อยหน่า ขนุน มะพร้าว ผสมผสาน เพื่อเราจะได้ขายได้กินในอีก 2-3 ปี ปลูกสวนป่า ไม้โตช้า ไม้โตปานกลาง ไม้โตเร็ว เพื่อสร้างที่อยู่อาศัย และก็แปรรูปเพิ่มมูลค่าในอีก 10-15 ปีครับผม ขอบคุณที่รับชมสวนผสมผสานไร่ดวงดาวครับ